เอา เอาออกทำไม สวัสดีค่ะ วันนี้สอนหลานดูดนมเองนะคะ
ไว ไว ไวเต้น
ตาลี่สอนเต้นเหรอ ตาลี่สอนหนูเต้น ตาลี่น่ะ เลียนแบบหนูต่างหากเนาะ อ่ะ กินเองนะคะ น้องเพชรหมดยัง เพชรกินเองเหมือนกัน บีมัมมัม บีมัมมัม จะเป็นแบบนั้นนะคะ จะสอน กำลังสอนดูดนมนะคะ ช่วงนี้กำลังแบบจับกินเองแล้วแหละ แต่ว่าเวลาให้กินเองเขาบีบ เขาบีบแล้วมันเหี่ย ก็เลยกำลังสอนอยู่ เห็นไหม สมมติว่าหนูหิว
โรงเรียนแล้ว
หนูหิว หนูก็ ยายบี ขอนมกล่องหนึ่ง ยายแตน ขอนมกล่องหนึ่ง หนูก็มานั่งกิน กินแล้วหนูก็ง่วงใช่ไหม โอ้นน่ะ พอหนูง่วงปุ๊บ หนูก็ไปนอน เออ ใช่น่ะ เห็นไหม โอ้
น่ะ อิ่มแล้ว
เอาอะไรเนาะ ถ้าอิ่มแล้วก็เก็บ เดี๋ยวถ้าเขาเรียกเอานมอีกก็ให้กินเนี่ยนะ มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าวันแรกนะคะ วันแรกจะเป็นอย่างนี้นะคะ
เขาเป่าอะไรเห็นไหม เห็นไหม
วันแรกก็จะประมาณนี้นะคะ
น้องก็เล่นเหมือนกัน
หนูต้องกินเอง หนูต้องทำให้เป็น หนูต้องเก่ง หนูต้องเก่ง หนูจะไปโรงเรียนแล้ว
น่าจะไปโรงเรียนแล้ว
อีก 6 เดือน มันต้องเริ่มต้นแต่ตอนนี้แหละ เด็กมันพูดง่าย สวัสดีค่ะ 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 นี่ไงมัมมัม มัมมัมก็ให้เหมือนเดิม นี่จ้ะ กิน กิน ต้องกินลูก ต้องกิน นี่ก็คือหม่ำเหมือนกันนี่ เห็นไหมนี่ พี่อยู่ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม พี่ก็กินเนี่ย หนูก็กินกล่องเนี้ย หนูก็กินเหมือนเดิม อ่ะ กิน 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 เอ้า ไม่กิน เอ้า ไม่กิน เห็นไหม น้องเล่นน่ะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม
ไม่ ไม่ ไม่
อะไรอะลูก ขนม มีไข่ด้วย อันนี้ไข่ ไข่นะคะนี่ นี่เขาเรียกว่าไข่ น้องให้น้องกินไข่ นี่ ได้แล้ว ขนม ฮะ ฮะ คุณหมอ คุณหมอช่วยด้วย น้องเป็นสาวขอน
แก่น
บ้านอยู่แดนอีส
เท้า
เขาว่าน้องเป็น โอ้ เป็นแก่นยังไง เขาว่าน้องเป็นลาว
เจ็บ เจ็บ
ไหน ไหนเจ็บเหรอลูก
หัว
หัว มีเจ็บหัวด้วย โอ้ ไปไปไป คุณหมอ คุณหมอช่วยหน่อย คุณหมอติดพลาสเตอร์ อุ๊บ หาย หาย หาย
จุ๊บไปดำ
เขาว่าน้องเป็นลาว เป็นสาวเมืองอีสาน ใจน้องนั้นเลื่อนลอย คอยคอยคอย นั่งคอย คันแข้ว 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 แมว คันแข้ว คันแข้ว
คันแข้ว
คันแข้ว คันแข้ว คันแข้ว คันแข้วเนาะ คันแข้วเฮ็ดจังไหนคัน มันคันแข้วเนาะ หัว หัว ก็มันคันแข้วเนาะ หัว วงดึงมาดึงดึงดึง ตึงดึงดึง ดูขายหลานนี่ ขายหลานนี่ พี่น้องมึงขายหลานนี่ โอ้ย หาวแล้วจ้า เอาจังหวะความ หาว เอา
ขอโทษ
ขอโทษ ไหน ไหนยังไง ไหน เออ ไม่ได้ เธอจะมาทำอะไรฉัน ฮะ